สวัสดีครับผม เดี๋ยวนะครับผม อ่าวันนี้มาปากันที่สนาม อ่า บอกไฟหมื่นนะครับผมที่สนามบ้านบวกคกอำเภอแป๊วจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ตอนนี้บล็อกนี้กำลังขึ้นนะครับผมเป็นบล็อกที่ ก็ได้ละห้าหกเนี่ยแล้วนะครับผม ใครเข้ามารับชม ช่อง YouTube ไป โอ้บอกนี่เหมาะแน่ เอาละ บอกนี่งามนะครับผมดูของเชียร์นะครับ ตอนนี้ ใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ไอ ดี นะครับผมเดี๋ยวมีคลิปให้รับชมเรื่อยๆนะครับผมวันนี้สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่เมืองแต่นะครับผมปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยนะ นะครับผมวันนี้อยู่ที่ อ่า
ไปเบอร์สามสองห้า
บ้านห้วยน้ำลินนะครับผมหรือว่าบ้านบกคกอะไรอย่างนะครับผม
ขอเข้าสู่ ขอขยับรถเพื่อให้รถดับเพลิงเข้ามา
อ่าอำเภอแป๊วนะครับผมจังหวัด
ขอยึด
เชียงใหม่นะครับผมวันนี้ไอดีมาถ่ายท่องเอ้ยถ่ายทอด YouTube การแข่งขันบอกไฟหมื่นให้รับชมนะครับผมในช่อง YouTube ใครเข้ามารับชมก็จะไปลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้สนามนี่สนามใหม่อยู่นะครับผมคนยังบอกค่อยหลายแต่ ก็ จะถ่ายให้รับชมเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้มาชมบอกไฟเป็นหนึ่งหนึ่งบอกนะบอกไฟวันนี้มีประมาณสี่ห้าสิบบอกกระบอกนะครับผมเป็นบอกไฟหมื่นอ่าเป็นบอกไฟหมื่นยางปัสลอนนะ อ่า ช่อง YouTube ผมมีคลิปหลายอย่างให้รับชมนะครับผมใครชอบอันไหนก็กด ติดตามไว้เลยนะครับผมหรือว่ากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับผม ถ่ายทำเป็นอย่างไร ผู้บรรยายอู้ม่วนหมาม่วนนะครับผมแล้วก็ อ่า มาเพื่อคลิปที่ผมเล่นเพลงร้องเพลงเล่นกีตาร์ขอเพลงกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผม
ด้วยทางหน้าบี
อ่าวันนี้มาแอวแป๊ว สวัสดีปีใหม่เมืองวันที่ สิบสามเมษายน
มค เชียงใหม่สองเจ็ด
สองห้าหกเจ็ดนะครับผมไปเดี๋ยวไป
รถท่านจะได้หาเด้อ ได้ขยับจุดจอดนะครับมาจอดทางที่ใต้กับหนองน้ำเมื่อกี้มาขวางหน้ารถเพื่อจะขยับ
เดี๋ยวปาไปดู ผู้คนห้องนะเดี๋ยว จะถ่ายให้รับชมบอกไฟ
รถเดินเพื่อจะให้รถดับเพลิง
เย็นสบายนะครับแถวนี้มี
เข้ามาในสนาม
น้ำมีอันนี้ตัวนะครับผม ก็ทำไมเหรออ่างน้ำมาเนาะ ไกลเหมือนกันนะครับผมที่ผมมาวันนี้นะครับ อันนี้เป็นว่าสแลบบอกไฟนะที่มานี่
ตอนนี้การเคลียร์ทางเพื่อให้รถดับเพลิง
ผม ผมบอกไป มาไปตะไคร่นะครับ
ของเทศบาล
ถ่ายไปเรื่อยๆนะ
สันทรายเรียบร้อยแล้วครับเอาเบอร์สามสิบสองเดินทางเข้าสู่ก้างได้เลยครับ
นะครับเดี๋ยวบอกไฟก็จะขึ้น นี่ปลามาแอว ปลามาดู บรรยากาศ อ่าโดยรอบกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผม stream ลงช่อง YouTube ก่อน อ่าฝากกดไลค์กดติดตามมาเลยนะครับผมเดี๋ยวสนามใน แฮมก็จะถ่ายให้รับชมนะครับผมรู้สึกว่าวันที่หนึ่งเดี๋ยวจะมาที่ป้าวหำหลอมครับ จะเป็น อ่า ที่ถ้ำหาปูนนะครับผม อ่านี่แค่ไปที่นะครับผมนี่เอาคุณแม่มาขายตัว นะครับ อันนี้คนยังแบบยุ่งนะครับผมปล่อยแม่นั่งเฝ้าไปก่อนผมมาถ่าย ทำเพื่อรับชมกันนะครับผม ก็นะครับผมเนาะ นะครับเป็นบนเขาเป็นนี่รถจอดยาวไปพูดเลยนะครับผมตอนนี้ยังเจ้าอยู่นะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงห้าสิบ คนก็ยังมาปอนนัก <laughs> ละอ่อนกาเน้นน้อยกาฮ้อนเล่นน้ำกันนะครับผมนะ เออ ม่วนงานขันเล้านะครับผมเบิ้ลแมลงสี่โมงมีดนตรี ตรงปุ้นกันนะครับผม ตรงเต็นท์นะครับผมตรง เวทีปนะครับสีขาวสีชมพูนะ
สามสิบสามนี้นะครับสามสามมีมารอเลยครับ
คนเกาะมันฮ้อนเนาะอยู่ต่ำห่มก็ลำไยก็ลำเยยกันห้อง
สามสิบห้าสามสิบหก
นะ เดี๋ยวไปดูบอกไฟ
มาเลยครับ
เดี๋ยว ให้ให้ดูบอกไฟไกลๆเนี่ยนะ
ตอนนี้ที่อยู่ที่ ใกล้ๆคือเบอร์สามสิบ สอง
ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์
สามสามสามสี่
ให้ตัวนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอันนี้หมู่บ้าน
สามห้าสามหก มาเลยครับถ้ามี
ดอยล้อมนะครับอ๋อดอยล้อมเนี่ยละ ดง ดงเนี่ยดงป่าแค่นะครับผมดงป่าแค่ซิตี้เนาะเนี่ยนะครับผม แดดร้อน ผมก็ลืมใส่หมวกเดี๋ยวไปส่งเอาหมวกมาใส่ ถ่ายบอกไฟกำลังจะขึ้นแหมแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไปอยู่แหมมุมถ่าย ก็ว่าไปอยู่ใกล้ๆแต่เงี้ยอยู่แหมมุมถ่ายเนาะลองไปอยู่แหมมุมถ่ายดู เอาหมวกกันนะครับผมแดดร้อน
นี่ก็คือครับเบอร์สามสิบสองเนาะ สามสิบสองสามสามสามสี่สามห้าเนอะถ้ามีได้ออกมาเลยนะครับสามสามสามสี่สามห้า มีมาเลยครับ มาที่คุณพันนะครับ
ว่างอยู่ คนยังมานี่จะไปถ่าย YouTube กันเนี่ย นี่นะครับผมแคบไข่เหมาะๆ เป็นจีนเป็นเอ็นก็มีเป็นสร้อยก็มีนะครับผม นี่มีหางหมูมาตัวนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูบอกไฟ
ปีกไว้เข้านะ
เดี๋ยวไปไปดูเห็นมุมนะไปดูฝั่งนี้ห้องนะ เตียวเอวไปตัว
อย่าเพิ่งจองขนาดนี้นะครับเบอร์สามสิบสองเนาะ
ตา ละอ่อนน้อยกันเน้นน้อยกันเล่นน้ำเย็นสบายนะครับผม
สามสามสามสี่สามห้าถ้ามีก็ออกมาเลยนะครับ อ่ะเบอร์สามสิบสองคะแนนเนี่ยคะแนนเนาะ
เสียงก็ดีอย่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปหน่อยนะครับช่วงนี้แหบหน่อยนะครับผม
ได้สองร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนเนาะปีกำป่ายเนี่ยสแลก
วันนี้ช่วงก่อนหอมเหล้านักไปหน่อยแล้วก็
วิ่งจะดีครับ
เอ่อ
ปีกำป่ายมาเนาะ
ไอ้ห้องเพลงนักหน่อยนะครับ ตอนนี้แม่บ้านเพิ่งเนี่ย ตำส้มตำก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวมาดูมุมนี้นะครับผม ซอกหุ่มถ่ายให้รับชมเนาะ นี่ครับผมบริเวณ นี่ก็จะเป็นแอ่งน้ำหมู่บ้านนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวก็จะมี อ๋อเป็นน้ำตกนะครับเข้าไปในนี้เนาะ เข้าไปทางในพุ่นนะครับผมเป็นน้ำตก น้ำตกห้วยน้ำลีนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวรอดูกระบอกนี้ขึ้นนะ เพื่อถ่ายให้รับชม อยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปใกล้เดียวอันตรายยังมาปอแล้วมัน มันมาค่อยหันเตอเตอกิ่งไม้บัง มันยืนกลางแดดนะใส่หมวกอะ
เบอร์สามสามนี่ครับถ้ามีให้สัญญาณเลยครับ
ไฟมาขึ้นแต่ก็ ถ่ายให้รับชมบรรยากาศ
สามสี่สามห้ามีครับ
โดยทั่วก่อนนะครับผม นี่มันเจ้าอยู่นะครับผม
มีส่งสัญญาณมาเลยครับ
คนจะนัวกันตอนแรงๆพูดของกรรมนะครับผมคนจะนักแล้วก็ อ่าจะคึกคืนกันตอนแรงของกรรมเนาะ แต่ถ้าอย่างใดก็ จะถ่ายให้รับชม บรรยากาศตอนแรงแหมรอบเนาะอันนี้เอาคลิปนี้ไปดู
สามสิบหกถึงสี่สิบ
อ่า แก้ ง่อมแก้เหงาแก้หายคิดถึง
เตรียมตัวไว้เลยครับ
ผมจากที่ผมห่างหายไปเป็น เดือนสองเดือนนะวันนั้นปล่อยคลิปไป ฮ้องเพลงไปแห่เพลงก็ฮะ ก็ว่าคลิปอย่างคลิปเออนะ ไม่ได้ออกนอกสถานที่เหมือนละ ความจริงออกครับแต่ไม่ได้ถ่ายครับผม เพราะเมาเหล้าไม่อยากจะถ่ายนะครับผม <laughs> เมาเหล้าแล้ว มันจะเพี้ยนหน่อยนะครับผม <laughs> อ่า เดี๋ยวจะเอาคราวหน้าจะเอาคลิปตอนเมาเหล้าลง ในช่อง YouTube รับชมห้องเนาะ <laughs> ช่วงนี้ขอพักก่อนนะครับผม กระบอกนี้รู้สึกว่ากำลังจะจูดนะครับ อ๋อตรงนี้เพื่อให้มาจ่อมจ่อมเบ็ดกันนะครับ จ่อมเบ็ดหรือว่าตกปลากันเนาะ นะครับใครฟังเมืองหมอหูเรื่องก็สามารถคอมเมนต์ อ่าว่าให้พูดไทยได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเพื่อจะได้ เปลี่ยนบรรยากาศอู้ไทยพ่องอู้เมืองพ่องผสมผสานกันไปเนาะ อ่าเผื่อบางคนรับชมช่อง YouTube ฟังเมืองบอกหูเรื่องแต่จะให้อู้อีสานก็ได้พ่องนะครับผมแต่ได้มันหนัก หรือว่าจะแรงใต้ก็ได้พ่องนะครับผมแต่แต่ถ้าเหนือนี่แน่นอนนะครับผมนะแม่คนตั้งเหนือนะ จะติดตามผมเนาะขอบคุณนะครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่า เท่าที่ผมเข้าไปดูในช่อง YouTube ผมรู้สึกว่าผู้ติดตามผมหกร้อยสามคนนะครับผมขอบคุณนักๆนะครับผมที่ติดตาม ไอ ดี แคบไข่ในช่อง YouTube นะครับผม แต่เดี๋ยวจะทำช่องใหม่แล้วนะครับผม ชื่อช่องว่าดี ดีเพชรกานะครับผมเอาชื่อแต้ผมเลยนะ นะครับผมดีแคบขายนี่จะมา ก็จะทำอยู่เรื่อยๆนะครับผมจะเป็นคลิปเนี่ยนะครับผมมาขายของมาขายแคบขายพ่องแล้วก็ มาขายแข่งบอกไฟก็ ก็ว่าไปอย่างต่างๆคลิป มั่วๆต่างๆนะครับผมทำลงไปแต่คลิปดีเพชรกล้านี่อาจจะทำไป อ่าอย่างพูดนะครับผมกำลังหา คอนเทนต์อยู่นะครับว่าจะทำ คลิปเกี่ยวกับเป็นอย่างดีเนาะ อ่าเดี๋ยวเผื่อได้รายได้ทางช่อง YouTube นะ อ่าจะได้เอามา ถ้าได้รายได้จากช่อง YouTube นี่ผมจะเอามาแจกคนจนได้นะครับผมแล้วก็จะทำคลิป นะครับเหมือน อ่าเห็นแบบ เห็นแบบเน็ตไอดอลที่ เออว่าทำไมเห็นแบบไอ้ยูทูบเบอร์นะที่เขาเป็นเน็ตไอดอลนะที่แบบ
อ่าสามสิบสองขึ้นมาตั้งเรียบร้อย
อ่าได้เงินจาก YouTube เอาไปแจกให้คนจนอย่างเงี้ยเนาะแล้วผมไปทำถ่ายทำเนาะไปเลยนะครับคนทาง บ้านเฮานะครับคนเหนือบ้านเฮานี่ที่แบบยังยากจนยังมีเงินก็ว่ามามีต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำนะครับผม ทำความดีโดยทำรอได้เงินกันนะครับผม จาก YouTube กันเนาะเพราะตอนนี้ อ่า อ่าอย่างเราพ้นห้องเหรอสปอนเซอร์ยังมามีได้นะครับผมใครจะเป็นสปอนเซอร์ก็ ทักหาผมได้เลยนะครับผม ในเฟซชื่อว่าเพชรกา Dy Suttiparpa นะครับผมหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรจะ ลงไว้ให้นะครับผมจะบอกไว้ให้เนาะ ตอนนี้มารับชมบอกไฟก่อนนะครับผม บอกไฟเบอร์ที่ตะดับ เนี่ยครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม <laughs> กระบอกนี้ระเบิดไปเรียบร้อยรถดับเพลิงมาแล้วนะครับผมแย่แห้งนักนะครับผมรถดับเพลิงต้องเข้าละ ไฟ ไฟลุกนะครับผมไฟลุกแง่นะ โอเคครับ
อ่ะเบอร์สามสิบสามมีป่ะครับ
ฮ้อนนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้รับชมอยู่ในห่ม
สามสิบสามมีป่ะครับ
ต่อนะครับผมตอนแรงๆเนาะเดี๋ยวขอจบ ช่องเเดี๋ยวจบรายการ
สามสิบสามหนึ่ง
ลงแต่เพียงแต่อีกก่อนนะครับผม
สามสิบสามสอง
เดี๋ยวตอนแรงจะถ่ายให้รับชมแหมรอบนะครับ
มีอะไรเสร็จแล้วครับ
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้า
สามสิบสามสามสามสิบสี่
มารับชมและกดติดตามผมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สามสิบสี่มีป่ะครับ